นักเรียน เธอคือคนสุดท้ายแล้วที่ยังไม่ส่งหนังของครูเธออย่าลืมส่งนะ เออ แย่แล้วไงสวยแล้วไงกู พี่ครับพี่ครับจอดหน่อยครับผมขอติดรถไปด้วยครับ พี่ครับไปซอยบ้านหินขาวดำที่ครับพี่
โอเคหนูจับไว้ให้แน่นพี่จะขึ้นบินแล้ว ถึงเป้าหมายแล้วโดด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 
ฮู้ ถึงสักทีบ้านแสนหวาน เดี๋ยว แล้วพี่ๆโดดตามผมมาทำไม
อ๋อมาจับพ่อเธอน่ะสิ
และพ่อผมทำอะไรผิด
อ๋อ อีกเดี๋ยวเราก็พูดแล้ว
ฮะ
ถึงนายวุฒนะขว้างไอคิลิก เราขอจับคุณในข้อหา คดโกงต่อสหกรณ์ในเมืองแห่งการศึกษาชิวทอส
สุดท้าย วันนี้ก็มาถึงจนได้
คุณนั้นได้ร่วมมือกับนายอำนาจมืดและไคเซอร์คอปในการกดดันให้ผู้นำฝ่ายบริหารของสหกรณ์ต่างๆทุกประเภทในชิวทอส ให้ลาออกในทุกวิถีทาง จากนั้นก็ส่งคนของตัวเองเข้าไปบริหารแล้วควบรวมกิจการเข้าไคเซอร์คอปอย่างไม่เป็นธรรม พร้อมกับคดีอื่นๆอีก เช่น จ้างฆ่า มีอาวุธสงครามไว้ในการครอบครองโดยผิดกฎหมาย หมิ่นประมาทคนพิการว่าไร้ความสามารถ และอื่นๆอีก 50 คดี ส่วนหลักฐาน เรามีรถบรรทุกเลย เอาไปอ่านซะนะตอนอยู่ในคุก ตายแล้วทัวร์ลงแล้ว สงสัยคุกจะไม่ได้เข้าเลยหรอคุณ
ทุกคนหยุด ผมเปิดเอง ผม เป็นผู้นำของทัวร์ในครั้งนี้ ผมขอพูดแทนทุกคน พวกเราทั้งหมดมาที่นี่ก็เพื่อสางแค้นที่คุณโกงพวกเราไว้เมื่อ10 ปีก่อน คุณ ใช้ทั้งกำลัง และการหลอกลวง ให้เราหลงเชื่อในตัวคุณ เราหลงปลงใจคิดว่าคุณจะช่วยให้คนในชุมชนและสมาชิกสหกรณ์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ไม่ คุณกลับนำสิ่งที่เราสร้างด้วยความยากเย็นหยาดเหงื่อเลือดเนื้อ และน้ำตา ไปขายกับนายทุน โดยที่ไม่ปรึกษาอะไรกับเราเลย คุณรู้หรือเปล่าว่าสหกรณ์นั้นเกิดขึ้นเพื่ออะไร และแตกต่างจากบริษัทอย่างไร สหกรณ์ เกิดขึ้นเพื่อ ยกระดับชีวิตของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ส่วนเรื่องกำไรนะเรื่องรอง แม้ว่าสหกรณ์ อาจจะมีต่างประเภท ต่างงานที่ทำกันไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็น เครดิตกู้เงิน ประมงหาป่า เกษตร ปลูกพืช หรืออะไรก็ช่าง มันมีจุดร่วมกันอยู่ ก็คือความสามัคคีและความปรารถนาดีต่อกันของสมาชิกและคนในชุมชน คุณนั้นเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดหรือไม่ คุณมีอะไรจะแก้ตัวกับการกระทำของคุณไหม Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, think I can see through this and see what behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me.